สวัสดีครับผมน้องแจ็คเองเหมือนคลิปเหมือน TikTok ก่อนๆที่ผมทำเรื่องมดไปแต่ผมแต่ตอนนี้ผมจะมาทำเรื่องปลวก ก็คือปลวกเนี่ยมัน มันมี ห้าชนิดก็คือปลวก งานปลวกทหารนางพญาปลวกราชาปลวกแล้วก็ปลวกสื่อพันธุ์ ก็คือผมวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องปลวกว่ามันทำอะไรกันบ้าง
มียังไงบ้างครับ ครับ
แล้วมันมีหน้าที่อะไร
จ้ะ
อันดับแรกปลวกงานปลวกงานจะ
อืม
ทำหน้าที่เหมือนมดธรรมดาทั่วไป ขนอาหารสร้างรังแต่มันจะ มี อะไรไม่รู้ที่วิเศษวิเศษอยู่ในตัวมันก็คือมันจะมี มีตุ่มสีน้ำเงินที่อยู่ตรงคอพอมีใครเข้าไปใกล้มันปุ๊บมันก็จะระเบิดฆ่าตัวตายทำให้ศัตรูตาย
อืมแปลกเนาะ
เพราะว่ากลิ่นของมัน
โอ้มันมีพิษ
แล้ว แล้วมันก็จะมี อีกอันนึงก็คือมันจะมีขี้เหนียวเหนียวที่เอาไว้ขี้ใส่ปากศัตรูเพื่อให้ศัตรูแบบอ้าปากไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จนโดนฝั่งศัตรูอีกฝั่งหนึ่งฆ่าตาย
อืม อ๋อตาย เออ ต่อไปครับ
ต่อไปปลวกทหารปลวกทหารมี
ครับ
หน้าที่เหมือนมดทหารเลยครับมันจะ
ครับ
เป็นแบบเอาไว้ปกป้องรัง แล้วจาก นั้นถ้าเราไปแย่มันมันก็จะแบบ ขนาดกามมันใหญ่มากเลยนะแบบ งับทีเดียวเจ็บเหมือน เจ็บเหมือนแบบมดแดงกัดอะมดแดงดินกัดอะ
อืมอ่ะต่อไปครับ
ต่อไป ก็คือนางพญาปลวก
โอเค
นางพญาปลวกมีหน้าที่เหมือน มด ราชินีนะครับมันก็จะออกไข่ไปเรื่อยๆงั้นแหละ
อืมจ้ะ
แต่หัวมันจะเล็กแต่ตัวมันจะใหญ่มาก
เออ
เขาบอกเลยว่าในนั้นเก็บไข่โคตรเยอะแล้วก็ออกไข่มาเยอะมาก
อืมอ่าต่อไปครับ
ต่อไป ราชาปลวกมี หน้าที่ สืบพันธุ์กับราชินีปลวกเพื่อให้ออกไข่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันนี้
โอ้
แล้วต่อไปก็ปลวกสืบพันธุ์ก็เหมือนมดนั่นแหละแต่
ครับ
แต่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วว่าทำไม ทำไมราชาปลวกถึงไม่ตาย
อืม
ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับว่า ถ้าปลวกผสมพันธุ์กันแล้ว ตัวเมียกับตัวผู้มันจะ ไปหาพื้นดินที่ขุดได้แล้วก็ลงไปในนั้นแล้ว มันก็จะ